พยายามที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความเรื่องสถานภาพของรัฐบาลนะคะ หลังครบสามสิบวัน
ก็คงต้องรอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะคะแต่ว่าขณะนี้ดิฉันเองก็ ยึดถือในตามหลักของรัฐธรรมนูญที่เราต้องปฏิบัติหน้าที่เพราะว่า ในนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการก็คงต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่ค่ะซึ่งขณะนี้ยังไม่มีครม.ชุดใหม่เราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็ต้องทำงานต่อไปนะคะก็คงต้องรอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญนะคะค่ะ
ท่านนายกคะกรณีที่มีช่วงนี้มีข่าวว่าท่านได้พบกับทหารผู้นำเหล่าทัพมากเนี่ยตรงนี้มีมีข่าวว่ามีการเคลียร์ใจกันในหลายประเด็นเนี่ยท่านชี้แจงหน่อย
ค่ะ ไม่ค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นปกติอะค่ะเพราะดิฉันเองก็ในฐานะรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมก็คงต้องพูดคุยกันในเรื่องของความมั่นคงด้วยแล้วก็การประชุมสภากลาโหมซึ่งก็มีเกิดขึ้นเป็นระยะอยู่แล้วเป็นตามวาระปกติค่ะก็ได้มีโอกาสได้ได้พูดคุยกันกับทางผบ.เหล่าทัพค่ะเพราะว่าก็คงจะต้องพูดคุยกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนในแง่ของความกังวลใจซึ่งความกังวลใจในส่วนของกองทัพมีก็ไม่ต่างกับความกังวลใจของ ดิฉันในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ส่วนรัฐบาลด้วยเช่นกันนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับ
เราก็ร่วมมือกันในการทำงานให้ให้เกิดความสงบนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับกระแสข่าวที่มีการจะปฏิวัติบ้างอะไรบ้างอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าด้วยสถานการณ์นี้ฉันก็เชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเราก็พยายามที่จะรักษาความสงบนะคะเราก็ไม่เชื่อว่าไม่มีใครที่อยากจะไปถึงให้เกิดความรุนแรงหรือปฏิวัติเลยนะคะเพราะว่าไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็การยอมรับของต่างชาติต่างๆฉันก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราช่วยกันพูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันแก้ไขการพูดคุยกันบ่อยๆการที่จะร่วมกันแก้ไขมันก็น่าจะเป็นทางออกมากกว่าการที่เราไม่พูดจากันแล้วก็ไปถึงในเรื่องของความเข้าใจที่ไม่ตรงกันแล้วก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
เห็นบอกว่าเคลียร์เรื่อง
ทางทางกองทัพเองกังวลเรื่องอะไรที่อยากให้ทางการเมืองช่วยดูบ้างไหมคะในบางประเด็น
ไม่หรอกค่ะก็ในเรื่องของความมั่นคงนะคะที่เราก็คงต้องให้ทางโดยเฉพาะทางสรสนะคะที่จะต้องดูแลความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปทั้งผู้ชุมนุมและผู้ที่สัญจรไปมาซึ่งส่วนนี้เองก็คงจะต้องมาเพิ่มมาตรการแล้วก็ปรับมาตรการในเรื่องของจุดตรวจต่างๆเพื่อให้เป็นการชุมนุมที่ไม่ไม่ไม่ปราศจากอาวุธนะคะ
ท่านนายกคะทรชี้แจงไหมคะทรชี้แจงไหมคะเรื่องหน่วยซิลเพราะว่าถูกเอามาพาดพิงกับเรื่องของทางการเมืองเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
เห็นบอกว่ามันเคลียร์เออ เรื่องหน่วยซิล
ก็จริงๆแล้วในส่วนของทางทรก็คงต้องทำตามหน้าที่นะคะถ้ามีรายละเอียดต่างๆก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะคะทั้งหมดนี้ก็คงต้องยึดกติกานะคะแล้วก็ในส่วนของทรก็คงจะเป็นอำนาจของทางทรเองนะคะ
เห็นบอกว่านายกเองก็สอบถามเรื่องนี้
ค่ะ ก็สอบถามซึ่งขณะนี้จริงๆแล้วก็เรียนว่าทางทรเองก็มีการที่จะสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้วก็คงเป็นไปตามขั้นตอนปกตินะคะ
กังวล
จุดยืนของ
มีการ
นะคะ
จุดยืนของกองทัพก็คือยังไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกค่ะกองทัพไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองกองทัพก็มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องความมั่นคงนะคะ
มีการเคลียร์ปัญหาเรื่องสปปล้านนา
นายกรู้สึกยังไงกับบังเกอร์
เรา
ไหมคะ
บังเกอร์
เอาเรื่อง
ท่านนายก
สีบังเกอร์สีชมพูนิดนึงค่ะ
ภัยแล้งดีกว่าไหมคะ
กับดอกไม้
อะไรนะคะ
บังเกอร์สีชมพูกับดอกไม้นี่เพื่อทำให้สถานการณ์
บังเกอร์ ดอกไม้นะคะ
soft ลงนี่นายก
มาจากไหนเนี่ยบังเกอร์สีชมพูนะ
ที่ที่เพื่อนผบพูดนะคะผบ
ที่ผบบอกว่าจะทำตรงนี้เพื่อให้สถานการณ์มันดูเบาลง
เบาลง
จริงๆก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันปกติอะค่ะคือเราก็มองว่าในเมื่อผู้ชุมนุมมีการปรับพื้นที่ไปอยู่ที่สวนลุมแล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ราชประสงค์ถ้าเรายังมีบังเกอร์แล้วก็เราก็หารือผบ.ว่าเป็นไปได้ไหมจะปรับบังเกอร์ในพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเห็นบังเกอร์แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆค่ายทหารอยู่ตรงนั้นคนก็หวาดกลัวเราก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกรุณาปรับให้มันดูพื้นที่ที่เราจะได้รู้สึกว่าต่างชาติมาแล้วไม่มีความกังวลแต่ยังคงในเรื่องของความปลอดภัยในการดูแลอยู่เท่านั้นเองอะค่ะ
มีการเคลียร์ปัญหาเรื่องสปปล้านนาไหมคะท่านนายกกับสปป
นะคะ ค่ะ จริงแล้วไม่ต้องเคลียร์เลยค่ะเพราะดิฉันเองก็ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าเราจะร่วมกันในการที่จะปกป้องในเรื่องของไม่มีมีการใครแบ่งแยกดินแดนประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นนะคะค่ะ
ถึงเวลานี้ควรที่จะหยุดพูดในเรื่องของสปปล้านนาแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อยากให้เรียนว่าก็ขอว่าเราเราก็น่าจะหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วเพราะว่ายิ่งพูดมันก็จะยิ่งทำให้เป็นแผลแตกแยกในใจแล้วก็เราเองไม่มีคนไทยคนไหนหรอกค่ะที่อยากจะแยกประเทศเรารักกันนะคะจริงๆแล้วบนความเห็นที่แตกต่างแต่เราก็เชื่อว่าเรามีความเป็นไทยอยู่ด้วยกันและฉันเชื่อว่าความที่เราเป็นคนไทยนี่แหละที่จะช่วยกันในการแก้ปัญหาดังนั้นก็อยากขอให้อย่าพูดเรื่องตรงนี้เลยเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นอาจจะต้องดูในลักษณะของการที่เรามาแก้ปัญหาที่ ต้นทางมากกว่าก็คือการที่เราต้องมาลดในเรื่องของความเห็นที่แตกต่างการพูดที่จะนำไปถึงความแตกแยกแล้วก็การที่ให้ทุกคนได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ท่านนายก
ประเมิน
แต่วัน
ได้รับคำ
ได้ไหม
นี้การที่กองทัพพยายาม
ชี้แจงจากเรื่องนี้จากจากคนในรัฐบาลบ้างไหมคะว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่าคนในรัฐบาลเองจากเรื่องนี้ได้รับการชี้แจงมาบ้างไหมคะ
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันค่ะแต่ทุกคนก็ยืนยันเหมือนกันอยู่แล้วค่ะนะคะ
คิดว่าจะยืนอยู่บนสถานการณ์แบบนี้ไปอีกนานไหมประเทศไทยเพราะวันนี้รู้เหมือนว่าทุกฝ่ายมันแย่มากแล้วอะ
ดิฉันคนเดียวคงต้องบอกว่าต้องถามทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าเราเองก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกันต่างหากการที่ประเทศจะเดินไปข้างหน้าการที่ทุกอย่างทิศทางจะเดินได้ก็ต้องอาศัยความรักความสามัคคีความให้อภัยการเอื้ออาทรต่อกันและกันความเป็นไทยแล้วก็ความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่เราจะทำให้ท่านสบายพระทัยค่ะ
ขอคือวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยว่าพี่ชายอยู่กับอยู่เบื้องหลังของสถานการณ์ความวุ่นวายทั้งหมดท่านนายกช่วยปฏิเสธให้ชัดได้ไหมคะว่ามันไม่จริงตรงนี้ค่ะ
ไม่จริงหรอกค่ะฉันเองก็ทำหน้าที่ของดิฉันในวันนี้คนก็เห็นอยู่นะคะก็เชื่อว่าขอให้เชื่อมั่นซึ่งกันและกันเถอะค่ะขออย่าไปมองอย่างนั้นอย่างนี้เลยถ้าเรามองในจุดที่เป็นเป็นบวกบ้างเราก็คงจะมีอะไรดีๆและเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยบ้างนะคะ
สปช
ว่าเอกสาร
จะไปเองใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะค่ะค่ะ
นายกข่าวภัยแล้งวันนี้เท่าที่ฟังดูสรุปเนี่ย
เดี๋ยวขอฟังทางฝ่ายทีมงานก่อนนะคะค่ะ
ฟังสรุปแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาภัยแล้งอย่างที่
คือโดยรวมจากการรายงานของทางกบอแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ดูแล้วจากสถานการณ์ในเรื่องของน้ำต้นทุนนะคะก็ ดูแล้วดีกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็ปีนี้ในเรื่องของการเริ่มของภัยแล้งก็ช้ากว่าปีที่ผ่านมานะคะฉะนั้นน้ำต้นทุนเนี่ยเราคิดว่าเราพอมีนะคะโดยเฉพาะน้ำที่ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคเชื่อว่าไม่มีปัญหานะคะแล้วก็เขตพื้นที่เพื่อการเกษตรการใช้น้ำเพื่อภาคการเกษตรนั้นก็ในเขตชลประทานก็คิดว่ารองรับได้ซึ่งรองรับได้นี้บนการการที่เรียกว่าปลูกปลูกข้าวในรอบแรก คนละหนึ่งรอบแต่รอบที่สองนั้นอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งต้องดูความจำเป็นในแต่ละพื้นที่แล้วก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็นอกจากนั้นในพื้นที่ส่วนของนอกเขตชลประทานซึ่งเราก็พบว่ามีการปลูกพืชหลายประเภทอยู่ในช่วงนี้นะคะก็จะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านของจิสด้าแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นสำรวจลงไปในรายละเอียดว่าเป็นการปลูกพืชชนิดไหนแล้วก็คงจะให้ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการช่วยดูในการที่จะขุดเจาะน้ำบาดาลที่จะช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงนี้ก็ขอความร่วมมือค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเริ่มปลูกข้าวนาปรังรอบที่สองก็ขอให้หารือในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็อยากขอให้เลี่ยงในการเพาะปลูกพืชชนิดอื่นที่สามารถที่จะทนน้ำได้อันนี้ก็คงจะทำให้ไม่มีผลกระทบนะคะอย่างไรก็ตามเราก็จะมีการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดที่คาดว่าจะมีปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นร่วมกับทางกระทรวงเกษตรโดยที่ดูเรื่องของโซนนิ่งแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการในการประชาสัมพันธ์แล้วก็แนะนำกับพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมถึงกระทรวงทรัพยากรที่จะขุดในเรื่องของน้ำบาดาลช่วยเหลือที่
วันวันนี้เขาห่วงกันว่าหลังจากที่รัฐบาลดึงงบกลางไป สองหมื่น ล้านไปช่วยในการจ่ายเงินจำนำข้าวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะส่งจะทำให้เงินงบกลางไม่เหลือพอที่จะมาแก้ปัญหาเร่งด่วนของประเทศ
ในการคำนวณนั้นเราได้คำนึงแล้วค่ะเพราะว่าเราต้องคำนึงในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนของงบกลางในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งต่างๆก็ไม่มีผลกระทบค่ะค่ะ
แล้ว